สวัสดี เอฟ ซี คอบอลและสมาชิกในครอบครัวเทพบอลของผมจานบาสเทพบอลทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับค่ำคืนวันศุกร์นะครับที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลอาจจะดูเบาบางและก็เป็นฟุตบอลที่เล็กหน่อยแต่ก็มีลีกใหญ่ในยุโรปยังคงทำแข่งขันเหมือนเดิมครับหน้าช่องจัดให้เหมือนเดิมสามทีมเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับฟุตบอลเล็กๆสเปคของเราครับส่วนใหญ่ผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่แล้วฟุตบอลเล็กๆอย่างนี้ผมชอบเลยนะครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับยังคงหวานเจี๊ยบเฉียบๆเหมือนเดิมกับหมอนทองวิทยาของเรานะครับก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในฟุตบอลเจ็ดคนได้นะแชมป์ฟุตบอลนักเรียนแชมป์กีฬาเจ็ดสีของเราไปนะครับเมื่อวานนี้ใครตามไปในครอบครัวก็ยินดีด้วยกับทุกคนจริงๆนะครับส่วนในครอบครัวเมื่อวานนี้ครับสปอนเซอร์ใหญ่นะสปอนเซอร์หลักของเราสปอร์ตคลับของเราที่แต่ละคนวางแนวทางไว้ให้ก็ยังคงฟินกันต่อเนื่องนะครับตามนี้เลยฟินๆจุกๆอิ่มๆกันเสมอฉะนั้นเชิญชวนครับพี่น้องท่านไหน เอฟ ซี ท่านใดครับดูคลิปคลิปนี้ของผมอยู่นะครับแล้วต้องการครอบครัวกีฬานะครับที่มีความมั่นคงเชื่อถือได้ไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญมีความแม่นยำให้เข้ามาได้เลยกลุ่มครอบครัวเทพบอลสปอนเซอร์ใหญ่ของผมยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะครับไม่ต้องลังเลที่จะเข้ามานะครับเพราะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทางเข้าง่ายนิดเดียวปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมมีคำอธิบายเล็กๆอยู่ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันและคุณได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครในทุกๆวันครับไล่ตั้งแต่นะครับช่วงนี้กำลังเมามันด้วยครับมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วฟุตบอลนักเรียนแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับฟุตบอลเอเชียในช่วงตอนเย็นและฟุตบอลยุโรปในช่วงเวลาค่ำคืนนะครับเราจัดให้นะครับครบจบในที่เดียวฟุตบอลสดเราการันให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับเข้ามาแล้วจะได้อยู่ในกลุ่มในกลุ่มนะครับกลุ่มสองกลุ่มใหญ่ฟรีๆเลยนะครับเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของเราของผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ยิ่งเป็นสมาชิกของตัวผมครับมีปัญหาทุกอย่างผมจัดการให้ทุกกรณีนะครับวันนี้จัดให้แล้วสามทีมหน้าช่องจะเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับสำหรับหน้าช่องมากันที่ศึกลาลิก้าของสเปนครับเป็นด้านของเอลเช่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนด้านของเลอันโซซิดัดครับคู่นี้ก่อนเกมทางด้านของเอลเช่อยู่อันดับที่เก้าของตารางครับส่วนโซซิดัดอันดับที่สิบสี่ของตารางลาลิก้าณตอนนี้นะครับคิกออฟเวลาตีสามตรงบ้านเราครับตอนนี้ความได้เปรียบต่างประเทศมองว่านะครับไม่มีใครได้เปรียบเสมอไหนเสมอกันนะครับวันนี้แนวทางตัวผมนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกไปกันกระแสให้วันนี้ผมชอบที่ทีมเยือนอย่างเลอันโซซิดัดมากกว่านะครับวันนี้จริงอยู่ครับเอลเช่ได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนะครับแล้วก็มีอันดับในตารางคะแนนดูดีกว่าครับแต่ไปสังเกตนะครับห้าเกมท้ายเอลเช่ชนะเพียงแค่เกมเดียวส่วนโซซิดัดตอนนี้ฟอร์มดีวันดีคืนนะครับห้าเกมหลังนะครับชนะมาสี่เกมเสมอหนึ่งเกมไม่แพ้ใครถือว่าฟอร์มกลับมาดูดีทีเดียวสำหรับเลอันโซซิดัดนะตอนนี้นะครับวันนี้นะครับด้วยคุณภาพนักเตะระบบการเล่นที่โซซิดัดดันขึ้นมาพอสมควร มองว่าวันนี้สู้กับเอลเช่ในบ้านได้นะครับคิดว่ามุมเสมอมีมุมชนะก็มีด้วยนะครับไม่คิดว่าปิดประตูแพ้ในเกมนี้ด้วยฟอร์มการเล่นขนาดนี้ฉะนั้นครับสู้ได้วันนี้ให้เลือกเชียร์แน่ของเลอันโซซิดัดไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สองนะครับสำหรับหน้าช่องในวันนี้เรามากันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นทางด้านของปารีส เอฟ ซี ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเรื่องของแลนนะครับคู่นี้ก่อนเกมปารีส เอฟ ซี อันดับที่สิบเอ็ดของตารางครับส่วนแลนอันดับที่สิบของตารางลีกเอิงนะตอนนี้นะครับคิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าปารีส เอฟ ซี ครับเปิดบ้านได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆนะครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับวันนี้แนวทางกระแสที่น่าไปสำหรับผมบาสเทพบอลผมชอบที่ทีมเยือนอย่างแลนมากกว่านะครับวันนี้จริงอยู่ครับความได้เปรียบของปารีสคือการเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับคุ้นเคยคุ้นชินกับสนามอยู่แล้วแต่ผมมองว่านะครับด้วยเกรดฟุตบอลต่างๆแล้วระบบทีมต่างๆแล้วผมมองว่าแลนสู้ได้นะครับคิดว่าตอนนี้ฟอร์มแลนก็ไม่ใช่จะขี้เหร่อะไรนะครับในห้าเกมหลังในห้าเกมหลังแพ้เพียงแค่เกมเดียวแต่หนักไปทางเสมอเสมอถึงสามนะครับชนะหนึ่งเกมคือนัดล่าสุดก็สามารถเปิดบ้านถล่มสตาร์บุกมาได้สี่ประตูหนึ่งนะครับประกอบกับทางด้านของปารีส เอฟ ซี นะครับฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ค่อยดูดีอะไรครับก็แพ้มาถึงสองเกมแต่นัดล่าสุดก็สามารถชนะโมนาโกมาได้แต่ผมมองว่ามุมเสมอมีกว้างมากสำหรับคู่นี้นะครับคิดว่าสูสีคู่ขี้กันนะครับมุมแลนชนะก็มีนะครับคิดว่าปิดประตูแพ้ในเกมนี้ฉะนั้นครับให้เลือกเชียร์หน้าของแลนไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สามนะครับคู่ปิดท้ายสำหรับออเดิร์ฟหน้าช่องในวันนี้ครับเรามากันที่ศึกฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกกันครับเป็นทางด้านของทเวนเต้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีเรื่องของเทลสตาร์ครับคู่นี้นะครับก่อนเกมทเวนเต้อันดับที่เก้าของตารางครับส่วนเทลสตาร์อันดับที่สิบเจ็ดของตารางฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าทเวนเต้เปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับแนวทางกระแสของผมที่น่าไปวันนี้ผมชอบที่ทางด้านของเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี ทเวนเต้มากกว่านะครับวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนะครับคุณภาพนักเตะระบบการเล่นฟอร์มการเล่นต่างๆแล้วผมมองว่าทเวนเต้ดูดีกว่าทีมเยือนอย่างเทลสตาร์เยอะนะครับการเจอกันมาส่วนใหญ่ทเวนเต้กินขาดอยู่แล้วนะครับด้วยนะครับฟอร์มการเล่นตอนนี้นะครับและความมุ่งมั่นครับที่จะไปเล่นเกมยุโรปผมมองว่าการเล่นในบ้านนะครับเจอกับทีมรองบอลแบบนี้ผมคิดว่าทเวนเต้เอาชนะขาดได้หนึ่งประตูมีแน่ๆนะครับรุ่นเมสสองของพวกเขาฉะนั้นครับวันนี้เลือกเชียร์ทเวนเต้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปออเดิร์ฟสามทีมหน้าช่องวันนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์แน่ของเลอันโซซิดัดครับแลนและปิดท้ายด้วย เอฟ ซี ทเวนเต้ครับสามทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรผมรับประกันครับและสุดท้ายผมฝากกันไว้ครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมบอกให้กับทุกท่านหน้าช่องในทุกๆวันครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นและกระแสต่างๆที่ผมดูมาให้หมดแล้วไม่ใช่เราทำคลิปแบบว่าชี้ทีมนู้นทีมนี้ทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้และฝากกันไว้สุดท้ายเลยนะครับถ้าอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับมีทีเด็ดมากกว่าหน้าช่องคือในครอบครัวเทพบอลนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมารับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกวันครับฟุตบอลไทยนะครับฟุตบอลเอเชียฟุตบอลยุโรปครบจบในที่เดียวมาเอาที่เทพบอลของเราได้เลย นะครับผลงานผมโชว์ทุกวันอยู่แล้วนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ